กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มาครับมื้อนี้ก็จะพามาเตรียมการเพาะถั่วงอกกินเองกับเอาไว้ขายกันได้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเตรียมน้ำไว้ครับผม
ดู
เตรียมน้ำเสร็จปั๊บเราก็ตักน้ำใส่คุถังไว้ครับพี่น้องนะครับ แต่มื้อนี้ผมจะแช่ไว้3ถังครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ ผมจะ
ดอก
ชั่งน้ำหนักเม็ดถั่วพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ ถังหนึ่งผมจะแช่อยู่ประมาณ1กิโลหรือ2กิโลครับ แต่มื้อนี้ผมจะ แช่ไว้แค่1กิโลครับพี่น้อง เราก็ชั่งน้ำหนักพอได้ตามที่เราต้องการเราก็เทลงแช่เลยครับพี่น้อง นะครับนี่ถังที่1ครับผม เม็ดก็จะมีเศษแหน่เราก็ จะเก็บเอาเม็ดที่มันฟูน้ำออกครับพี่น้อง ถังที่2เราก็ตัก เม็ดชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งเพื่อหยังติครับเพราะว่าถังหนึ่งมันก็ จะได้งอก สม่ำเสมอกันครับพี่น้อง นะครับ เราก็ชั่งไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องตามที่เราต้องการครับผม นะครับ อันนี้3ถ้วยน้อย ก็จะได้อยู่ประมาณ กิโลหนึ่งล่ะครับพี่น้อง อันที่ผมชั่งเกินไว้นี่ก็คือน้ำหนักของตะแกรงนะครับที่ว่าใส่นะครับ เทลงไปเลยนะครับผมแช่ถังที่2ครับผม ตามเราต้องการแล้วพี่น้องนะครับบ่ยากครับการเพาะปลูกนะครับ บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายเด้อครับ นี่ครับที่ผมแช่ไว้2ถัง3ถังนะครับ อันนี้ผมบอกเบิดเลยครับพี่น้องผมใส่แป้ง ป้องกันเชื้อรานะครับบ่ให้เชื้อรา บ่ให้เม็ดมันเป็นเชื้อราครับพี่น้องแช่ไว้8ถึง12ชั่วโมงครับ นี่แหละครับมันจะเป็นสีแบบนี้มันเป็นแป้งแช่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเราก็มาส่องเบิ่ง นะครับ พอได้8ถึง12ชั่วโมงตามที่เราต้องการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้เตรียมไปลงถังกันนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็จะมารินน้ำออกเลยครับพี่น้อง รินน้ำออก บ่ต้องล้างนะครับพี่น้องบ่ต้องล้างออกครับรินแค่น้ำออกแค่นั้นพอครับพี่น้อง
ครับ
รินน้ำออกเสร็จ ครับก็รินออก โดยบ่ต้องล้างเม็ดนะครับพี่น้อง เราแค่รินน้ำออกครับผม รินออกให้ครบ ตามจำนวนถังที่เราแช่ไว้นะครับพี่น้องง่ายๆครับ นี่ครับเตรียมลงถังครับพี่น้อง แช่ 8-12 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ พอครบตามชั่วโมงที่เราต้องการแล้วก็รินน้ำออกนะครับ เตรียมเท ลงถังเพาะครับพี่น้อง เนี่ยครับเม็ดจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องที่เขาแช่ไว้นะครับมันจะ ตอนที่เขาแช่มันจะเป็นเม็ดดำๆเนาะเพราะมันเป็นถั่วแขก พม่าครับพี่น้อง ผมจะบ่ใส่ถั่วเขียวเพาะนะครับพี่น้องผมใส่ถั่วแขกพม่าเพาะครับ เพราะว่ามันจะ ทนทานอดทนต่อโรคนะครับถั่วแขกครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ มันก็จะมีเม็ดบวมๆเป็นเม็ดบวมๆครับพี่น้องเขาแช่ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็เตรียมถังเพาะมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับถังเพาะของเราผมจะใส่ เป็นถัง เจาะรูด้านล่างนะครับ ผมเพาะ จะใส่เป็นระบบ น้ำ ทิ้งนะครับบ่แม่นระบบน้ำวนนะครับพี่น้อง ระบบน้ำวนนี่มันเสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราครับให้ถั่วเน่าได้ครับพี่น้อง นะครับเราเทลงไปแล้วเกลี่ยๆๆให้มันเสมอกันครับพี่น้อง เพื่อจะให้ถั่วงอกเรางอกขึ้นมา จะได้สม่ำเสมอกันครับพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆเลยครับ ผมก็จะซ้อนกันเป็น2ชั้นครับพี่น้อง นะครับ ซ้อนกัน2ชั้นนะครับ ก็จะได้ประหยัดน้ำนะครับเพราะว่า ชั้นหนึ่งนี่ ใส่หัวฝักบัวฝักเดียวครับพี่น้อง นะครับ เกลี่ยให้มันเสมอกัน คือกันนะครับพี่น้อง นะครับ มือเรานี่แหละครับลูบๆเลยครับผม สไตล์บ้านๆเลยครับ รับประกันครับ ในความงามของถั่วงอกผมนะครับ ฟาร์มถั่วงอกเศรษฐีนะครับพี่น้อง เกลี่ยนะครับ เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราบ่ต้องฟ้าวให้น้ำนะครับพี่น้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้1คืนเลยครับหรือ24ชั่วโมงครับมื้ออื่นตอนเช้าจั่งมาให้น้ำทีเดียวเลยพี่น้อง นะครับ ถังข้างบนผมก็ซ่อนไว้เป็นถังเปล่านะครับ เอาไว้รองน้ำครับพี่น้องนี่ครับมันจะเป็นถังเปล่าๆแบบนี้นะครับ ทางด้านบนนะครับผมจะเจาะรูไว้นะครับนี่ครับฝักบัวผมนะครับ ผมจะใช้ระบบไทม์เมอร์นะครับ ตั้งเวลาให้มันลดเองครับผม 2 ชั่วโมงนะครับ ให้มันลด 2 ถึง 3 นาทีนะครับผมพี่น้อง นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ครับพี่น้อง เฮ็ดคือกันไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าถังอันนี้นี่ ถ้าถั่วงอกมันงอกขึ้นมานี่เกือบเต็มนะครับพี่น้อง แต่อันนี้ผมใส่เม็ดถั่วแค่ 1 กิโลนะครับ มันก็จะบ่เต็มปานใด ถ้าเกิดใส่เม็ดถั่ว 2 กิโลนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดมันเป็นถั่วงอกก็เกือบ 20 กิโลนะครับพี่น้อง เต็มเลยครับ มันจะเต็มกระบะนี้พอดีเลยครับพี่น้อง ก็ลองไปเบิ่ง ไล่เบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ ที่นายพงษ์อ้วนลงไว้นะครับพี่น้อง ครับ เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ ถั่วงอกชุดนี้นี่งามครับ ผมรับประกันความงามนะครับพี่น้อง เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันมื้ออื่นตอนเช้าครับพี่น้อง ปิดไว้ครับผม ครับพี่น้อง นี่ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็จะมาเปิดเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเบิ่ง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นมาเบิ่งระบบน้ำผมก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็จะใช้ระบบแบบนี้นะครับ ใส่ฝักบัว มาเปิดเบิ่งกันครับ หลังจากครบ 24 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นขาวๆ มันเริ่มงอกแล้วพี่น้อง มันต้องการกินน้ำแล้วครับ ปิดไว้ ปิดไว้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอันหนึ่งเด้อ คือกันบ่ครับ เหมือนกัน โอ้ เหมือนกันครับผมพี่น้อง ส่ำนี้ครับพี่น้อง มันกำลังเริ่มต้องการน้ำครับพี่น้อง ไป เราเริ่มให้น้ำแรกกับถั่วงอกเราได้แล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ระบบน้ำผมจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับ เป็นระบบน้ำทิ้งครับ บ่แม่นระบบน้ำวนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พอหดน้ำแล้ว เราก็ปรับเอาครับ มักความแรงความค่อยของน้ำนะครับ แต่ว่าแรกๆก็เอาแบบพอดีพอดีครับพี่น้อง บ่ต้องเปิดแรงหลาย เพราะว่าถั่วเรากำลังอ่อนอยู่นะครับพี่น้อง แล้วผมก็จะปรับประมาณนี้ครับพี่น้อง หดไปแบบนี้ครับ ผมตั้งเวลาไว้ 2 ชั่วโมง ให้มันหดเทื่อหนึ่งครับ เทื่อละ 2 ถึง 3 นาที แล้วแต่ความยาวของถั่วงอกนะครับพี่น้อง นะครับ หดแบบนี้ล่ะพี่น้อง มาดูวันที่2นะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ถั่วงอก2มื้อหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เริ่มขาวจั๊วแล้วพี่น้อง เริ่มยาวแล้วครับพี่น้อง เริ่มยาวแล้วนะครับ มาเบิ่งแถวนี้บ้าง โอ้ เหมือนกันเลยนะครับพี่น้อง ขาวจั๊วเลยนะครับ อ่ะ ปิดไว้พี่น้อง ให้น้ำต่อไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วแต่คนมักครับ ความยาว 4 มื้อก็เริ่มเก็บขายได้แล้วครับ 4 มื้อ 5 มื้อนะครับผมพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ ถั่วงอกมื้อที่ 4 นะครับพี่น้อง พร้อมจะเก็บขายได้แล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ เอาไปเทล้างกันเลยครับพี่น้อง เทล้างน้ำนะครับ เพื่อเอาไปส่งตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมมีลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง ส่งร้านค้าตามร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง ราคาแต่ละพื้นที่ก็บ่ส่ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วแต่นะครับ พื้นที่ใดขายราคาเท่าใดนะครับ ราคาจะบ่ส่ำกัน แล้วแต่การตลาดของแต่ละบุคคลครับพี่น้อง นี่แหละครับ ว่างามครับ ขาวอวบกรอบครับ รับประกันนะครับ ล้างเสร็จก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ขาวครับ เก็บเม็ดดำมันออกนะครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ สดๆ นะครับ เห็นแล้วก็คึดฮอดข้าวปุ้นขนมจีนบ้านเฮาเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไผสงสัยก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกระผมแหน่เด้อครับ